พระคัมภีร์มอรมอน 1 นีไฟ บทที่ 1 หนังสือของนีไฟฉบับที่ 1 การปกครองและการปฏิบัติศาสนกิจของท่าน เรื่องราวของลีไฮและซาไรยาภรรยาของท่าน และบุตร4คนของท่าน ซึ่งมีนามว่า เริ่มตั้งแต่คนโต เลมัน เลมีเอล แซม และนีไฟ พระเจ้าทรงเตือนลีไฮให้ออกจากแผ่นดินเยรูซาเล็ม เพราะท่านพยากรณ์ต่อผู้คนเกี่ยวกับความชั่วช้าสามานของพวกเขา และพวกเขาหมายมั่นจะทำลายชีวิตท่าน ท่านเดินทาง3วันเข้าไปในแดนทุรกันดารกับครอบครัวของท่าน นีไฟพาพี่ๆของท่านกลับไปแผ่นดินเยรูซาเล็ม เพื่อตามเอาบันทึกของชาวยิว เรื่องราวเกี่ยวกับความทุกขเวทนาของพวกเขา พวกเขาได้ธิดาของอิชมาเอลเป็นภรรยา พวกเขาพาครอบครัวของพวกเขาออกไปในแดนทุรกันดาร ความทุกขเวทนาและความทุกข์ของพวกเขาในแดนทุรกันดาร เส้นทางที่พวกเขาไป พวกเขามาถึงผืนน้ำอันกว้างใหญ่ พี่ๆของนีไฟกบฏต่อท่าน ท่านทำให้พวกเขาจำนนและต่อเรือลำหนึ่ง พวกเขาเรียกที่นั่นว่าอุดมมั่งคั่ง พวกเขาข้ามผืนน้ำอันกว้างใหญ่ไปสู่แผ่นดินที่สัญญาไว้ และอื่นๆ ทั้งนี้เป็นไปตามเรื่องราวของนีไฟ หรืออีกนัยหนึ่ง ข้าพเจ้านีไฟเขียนบันทึกนี้ บทที่ 1 นีไฟเริ่มบันทึกเกี่ยวกับผู้คนของท่าน ลีไฮเห็นเสาเพลิงต้นหนึ่งในนิมิตและอ่านจากหนังสือแห่งคำพยากรณ์ ท่านสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า ทำนายการเสด็จมาของพระเมสสิยา และพยากรณ์ความพินาศของเยรูซาเล็ม ท่านถูกชาวยิวข่มเหง ประมาณ 600 ปีก่อนคริสตกาล 1. ข้าพเจ้านีไฟโดยที่เกิดจากบิดามารดาผู้ประเสริฐ ฉะนั้นข้าพเจ้าได้รับการสอนมาบ้างในสิ่งเรียนรู้ทั้งหมดของบิดาข้าพเจ้า และโดยที่เห็นความทุกข์หลายอย่างในวันเวลาของข้าพเจ้า กระนั้นก็ตาม โดยเป็นที่โปรดปรานมากของพระเจ้าในวันเวลาทั้งหมดของข้าพเจ้า แท้จริงแล้ว โดยที่มีความรู้อันแน่ชัดถึงพระคุณความดีและความลี้ลับของพระผู้เป็นเจ้า ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงทำบันทึกเกี่ยวกับการปฏิบัติของข้าพเจ้าในวันเวลาของข้าพเจ้า 2. แท้จริงแล้ว ข้าพเจ้าทำบันทึกในภาษาของบิดาข้าพเจ้า ซึ่งประกอบด้วยสิ่งเรียนรู้ของชาวยิว และภาษาของชาวอียิปต์ 3. และข้าพเจ้ารู้ว่าบันทึกที่ข้าพเจ้าทำเป็นเรื่องจริง และข้าพเจ้าทำบันทึกด้วยมือข้าพเจ้าเอง และข้าพเจ้าทำบันทึกตามความรู้ของข้าพเจ้า 4. เพราะเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นในระยะเริ่มต้นปีแรกของการปกครองของเซเดคียา กษัตริย์แห่งยูดาห์ ลีไฮบิดาของข้าพเจ้า โดยอยู่ที่เยรูซาเล็มตลอดวันเวลาของท่าน และในปีเดียวกันนั้น มีศาสดาพยากรณ์หลายท่าน มาพยากรณ์ต่อผู้คนว่าพวกเขาต้องกลับใจ มิฉะนั้นมหานครเยรูซาเล็มต้องถูกทำลาย 5. ดังนั้นเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ ลีไฮบิดาข้าพเจ้า ขณะที่ท่านออกไปสวดอ้อนวอนถึงข้าพเจ้า แท้จริงแล้วแม้ด้วยสุดจิตสุดใจของท่าน เพื่อผู้คนของท่าน 6. และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นขณะที่ท่านสวดอ้อนวอนถึงพระเจ้า มีเสาเพลิงมาอยู่บนก้อนศิลาตรงหน้าท่าน และท่านเห็นและได้ยินมาก และเพราะสิ่งที่ท่านเห็นและได้ยิน ได้ครั่นคร้ามและตัวสั่นยิ่งนัก 7. และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ ท่านกลับมาบ้านของท่านเองที่เยรูซาเล็ม และท่านล้มตัวลงบนเตียงของท่าน โดยที่หมดกำลังด้วยพระวิญญาณและสิ่งที่ท่านได้เห็น 8. และโดยที่หมดกำลังด้วยพระวิญญาณดังนั้น ท่านถูกนำไปในนิมิต แม้จนท่านเห็นฟ้าสวรรค์เปิด และท่านคิดว่าท่านเห็นพระผู้เป็นเจ้าทรงนั่งอยู่บนพระราชบัลลังก์ของพระองค์ ห้อมล้อมด้วยหมู่เทพเหลือคณานับ อยู่ในลักษณะกำลังร้องเพลง และสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้าของพวกท่าน 9. และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ ท่านเห็นพระองค์หนึ่งลงมาจากท่ามกลางฟ้าสวรรค์ และท่านเห็นว่ารัศมีของพระองค์เจิดจ้ากว่ารัศมีของดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน 10. และท่านเห็นคนอีก12 คนตามพระองค์ลงมาด้วย และความสว่างของพวกท่านยิ่งกว่าความสว่างของดวงดาวในท้องนภา 11 และพวกท่านลงมาและออกไปบนพื้นพิภพ และคนแรกมายืนอยู่ตรงหน้าบิดาข้าพเจ้า และให้หนังสือแก่ท่านเล่มหนึ่ง และบอกท่านว่าท่านควรอ่าน 12 และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ ขณะที่ท่านอ่าน ท่านเปี่ยมไปด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า 13 และท่านอ่าน มีความว่า วิบัติ วิบัติแก่เยรูซาเล็ม เพราะเราได้เห็นความน่าชิงชังของเจ้า แท้จริงแล้ว และหลายเรื่องที่บิดาข้าพเจ้าอ่านเกี่ยวกับเยรูซาเล็มว่า เยรูซาเล็มจะถูกทำลาย และผู้อยู่อาศัยในนั้นจำนวนมากจะตายด้วยดาบ และจำนวนมากจะถูกนำไปเป็นเชลยในบาบิโลน 14 และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ เมื่อบิดาข้าพเจ้าได้อ่าน และเห็นสิ่งสำคัญยิ่งและน่าอัศจรรย์หลายอย่างแล้ว ท่านทูลข้อความหลายประการต่อพระเจ้า เช่น งานของพระองค์สำคัญยิ่งและน่าอัศจรรย์ ข้าแต่พระเจ้าพระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงฤทธานุภาพ พระราชบัลลังก์ของพระองค์อยู่สูงในฟ้าสวรรค์ และเดชานุภาพของพระองค์ และพระคุณความดี และพระเมตตามีอยู่เหนือผู้อยู่อาศัยทั้งปวงของแผ่นดินโลก และเพราะพระองค์ทรงเมตตา พระองค์จะไม่ทรงยอมให้คนที่มาหาพระองค์ต้องพินาศ 15 และในลักษณะนี้คือถ้อยคำของบิดาข้าพเจ้า ในการสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้าของท่าน เพราะจิตวิญญาณของท่านชื่นชมยินดี และใจทั้งดวงของท่านอิ่มเอิบ เพราะสิ่งที่ท่านได้เห็น แท้จริงแล้ว เพราะแท้จริงแล้วที่พระเจ้าได้ทรงแสดงต่อท่าน 16 และบัดนี้ข้าพเจ้านีไฟมิได้ทำเรื่องราวครบถ้วนเกี่ยวกับสิ่งซึ่งบิดาข้าพเจ้าเขียนไว้ เพราะท่านเขียนไว้หลายเรื่อง ซึ่งท่านเห็นในนิมิตและในความฝัน และท่านเขียนไว้หลายเรื่องที่ท่านพยากรณ์ และพูดกับลูกๆของท่านด้วย ซึ่งข้าพเจ้าจะไม่ทำเรื่องราวไว้ครบถ้วน 17 แต่ข้าพเจ้าจะทำเรื่องราวเกี่ยวกับการปฏิบัติของข้าพเจ้าในวันเวลาของข้าพเจ้า ดูเถิด ข้าพเจ้าทำความย่อจากบันทึกของบิดาข้าพเจ้าบนแผ่นจารึก ซึ่งข้าพเจ้าทำด้วยมือของข้าพเจ้าเอง ดังนั้นหลังจากข้าพเจ้าย่อบันทึกของบิดาข้าพเจ้า แล้วข้าพเจ้าจึงจะทำเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตข้าพเจ้าเอง 18 ฉะนั้น ข้าพเจ้าปรารถนาจะให้ท่านทราบว่า หลังจากพระเจ้าได้ทรงแสดงสิ่งที่น่าอัศจรรย์หลายอย่างต่อลีไฮ บิดาข้าพเจ้า แท้จริงแล้วเกี่ยวกับความพินาศของเยรูซาเล็ม ดูเถิด ท่านออกไปในบรรดาผู้คน และเริ่มพยากรณ์ และประกาศต่อพวกเขาเกี่ยวกับเรื่องที่ท่านทั้งเห็นและได้ยิน 19 และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ ชาวยิวล้อเลียนท่านเพราะเรื่องที่ท่านเป็นพยานเกี่ยวกับพวกเขา เพราะท่านเป็นพยานโดยแท้ถึงความชั่วร้ายของพวกเขา และความน่าชิงชังของพวกเขา และท่านเป็นพยานว่าเรื่องที่ท่านเห็นและได้ยิน และเรื่องที่ท่านอ่านจากหนังสือเล่มนั้นด้วย แสดงให้ปรากฏอย่างแจ้งชัดถึงการเสด็จมาของพระเมสสิยา และการไถ่ของโลกด้วย 20 และเมื่อชาวยิวได้ยินเรื่องเหล่านี้ พวกเขาโกรธท่าน แท้จริงแล้ว แม้เหมือนกับศาสดาพยากรณ์ในสมัยโบราณ ผู้ที่พวกเขาขับไล่และขว้างปาด้วยหิน และสังหาร และพวกเขาหมายมั่นจะเอาชีวิตท่านด้วย เพื่อพวกเขาจะเอาชีวิตนั้นไปเสีย แต่ดูเถิด ข้าพเจ้านีไฟจะแสดงต่อท่านว่า พระเมตตาอันละเอียดอ่อนของพระเจ้ามีอยู่เหนือคนทั้งปวงที่พระองค์ทรงเลือกไว้ เพราะศรัทธาของพวกเขา เพื่อทำให้พวกเขาแข็งแกร่งแม้จนถึงพลังแห่งการปลดปล่อย